น่ะแหลกดอกูอีกแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นเออ โหออกกันบานเลยเฮียแล้วกูเล่นกันอยู่สองสามคน นะเหลือหนึ่งคนละ <laughs> มาเข้ามาทดลองแมปแล้วก็ออกกันอุ้ยอุ้ยรู้สึกว่าจะมี damage จากระเบิดตัวเองด้วยนะเนี่ย อ่ะเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคน โหลดกระสุนไวขึ้นนะเราก็ใส่ perk เข้าไป มันรู้สึกมันไวปะ มัน มันก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยว่ะ โอเค สายอ่า flamethrower เนี่ยอยู่ในสาย heavy สายพวกอาวุธหนัก อยู่พอๆกับ grenade launcher เลย ทำไมมัน มันไม่มีบอกเลขว่า damage เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ damage สิบสองอ่ะมันก็บอกปกติ แต่ flamethrower กับ grenade launcher แม่งไม่มีบอกเลขเลยวะว่าเท่าไหร่ แล้วกูก็ไม่รู้ด้วย อ่ะ flamethrower มันประมาณ ห้าพันห้าร้อย ค่อยๆเก็บไป ไอ้เชี่ยเราแม่งมีกันสองคน ที่เหลือมันยังไม่กดเริ่มกันเลย เออ ตายโหจบไวมาก มีสิบห้า wave เอาเหลือหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวซื้อลูกซองมาใช้ก่อนชั่วคราว เดี๋ยวค่อยเก็บซื้อ flamethrower ตอนนี้เราต้องมี อ่ะปืนหลัก เรายังใช้ปืนรองอยู่เลย ลูกซอง เราไม่มี skin นี่หว่า อ่ะ เอามาเลขหนึ่ง แอนิเมชัน reload อะไรวะเนี่ย มึงชักอะไรของมึง แต่บุคคลที่สามนี่คือแบบยิง อ่ะ ใส่ปกติ แต่มุมมองเนี้ยมึงชักลูกอย่างกับปืนกลเลย นี่เข้าไปแทงเลยเนี่ย ยิงกระจาย เออใส่ลูกซองก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย กระสุนมีหลายลูก เอา โอเค เชี่ยไม่ตายว่ากูยิงหัวเนี่ย เออ ตาย โอ้โหจบไวมาก เออดีจะได้ซื้อปืนไวหน่อย มีแค่แปดร้อย เทคนายมันสองพันห้าเอาใช้ใช้แค่ลูกซองเดียวก็ได้ เดี๋ยวก็ข้ามไปเลยก็ได้ จนกว่าจะซื้อ อ่า flamethrower ได้อีกนานเลยอ่ะ อันนี้ wave ที่สามอยู่ เอา wave ที่สี่แล้วนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปช่วงนั้นเลย มา คราวนี้น่าจะได้ละ มันห้าพันห้า โอเค ขายลูกซองริมตันไป ซื้อมาใช้ชั่วคราว มาแล้ว flamethrower ของกู ไม่มี skin เดี๋ยวค่อยไปหาสุ่มเอา มีสามสิบนัด โอ้ เอาไว้เผากระจายเนี่ย ตันตรงนี้แม่งเลย แต่แน่นอนว่าไม่สามารถไปปูกับตัวใหญ่ได้ ตัวใหญ่มันเลือดเยอะ ได้ผลเฉพาะพวกลูกกระจอกเนี่ย ตัวเล็กเนี่ย แล้ว damage แม่งเผาแม่งทีละหนึ่ง นี่เผาเผาเผาแม่งเผาแม่งแม่งออกมาทางนี้ทางเดียว เผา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  นี่ไงตัวใหญ่มาเนี่ย นี่นี่นี่ โอ้โหตีแรงมาก เชี่ยหนีอย่างเดียว กูสู้ไม่ได้ อ่ะเพื่อนมึงจัดการไปเลย เชี่ยกูตายแน่อย่างงี้ ออกออกมาก่อน เผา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  เผาจากระยะไกลได้ไหม พอได้อยู่ โอ้เชี่ยแม่งระเบิด แล้วตัวใหญ่แม่งตามแต่กูเนี่ย เผาเผาแม่งเผาแม่ง นี่นี่นี่เผาเผาเผา โหลดกระสุน เชี่ยเลยแม่ง ก็คือแบบกูหันปืนขึ้นด้านบนแล้วแม่งดันเผาด้านล่างอะไรของมันวะเนี่ย วิถีของไฟมันไม่ไปตามที่เราเล็งไว้เลยวะ เผาเผาเผาตันได้อยู่เลือดเยอะ <laughs> damage ไฟมันน้อยนะเนี่ย เผาเผาเผานี่ยืนเผาอย่างนี้เลย ไหม้ไปซะ เออ เหลือตัวเดียว สองตัว ยืน เอ เอฟ เค เรียบร้อย แหม เวฟเก้า กว่าจะได้ มา ซื้อเกาะระเบิด เดี๋ยวขายปืนพกแล้วซื้อเทคนาดีกว่า โอเค ทีนี้ดูซิมันมี skill อะไรเกี่ยวกับไฟมั่ง อันนี้ fire rate ก็คือยิงได้เร็วขึ้น มันไม่มี damage ไฟหน่อยเหรอ อันนี้ทำความเสียหายกับศัตรูตัวเล็ก และตัวใหญ่ เนี่ย อันนี้มันดีมาก มันก็มีแค่นี้เนี่ย มันไม่มี damage ไฟเลย เพิ่ม damage ไฟ แล้วเราใช้ปืนไฟด้วย skill ที่เอามาก็ดีที่สุดแล้ว perk ประมาณเท่านี้แหละ เนี่ย wave ที่สิบ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดไปสู้บอสเนี่ย จะพอไหวไหม <laughs> เอาปืนไฟเผาบอสได้นะ มันจะเป็นไปได้เหรอ เราเผาอยู่จุดเดียวนะครับ มันจะออกมาทางนี้ทางเดียว รับ รับมือกับฝั่งเดียวก็พอ อะไรล่ะ สแปมกด E ปั๊มเลือดไป ฝั่งนี้น่าจะพอได้อยู่ อุ้ย เนี่ยพอไม่มีใครคุมตรงเนี้ย ซอมบี้มันก็เกิดเรื่อยๆ เดี๋ยวเราคุมตรงนี้ดีกว่า ให้เพื่อนคุมตรงนั้นไป อ่ะ แบ่งสายงานกัน เฮ้ย มันเห็นตัวใหญ่เลย ปาระเบิดอัดเข้าไป หมดยัง โอเค หมดละ เดี๋ยวมันเกิดอีกอะ เกิดเรื่อยๆ เห็นไหมวะ ไอตัวเลื่อยมา เรียบร้อยเพื่อนโดนตันละ <laughs> โดนเลื่อย โดนเลื่อย ไม่มีใครช่วยมึงเลยเหี้ยแม่ง เอ้ย กูโดนด้วยแล้วเนี่ย Damage ไฟค่อนข้างน้อยเนี่ยลดทีละเก้าเอง ปืนแม่งยิงทีละยี่สิบสามสิบเนี่ยตายแล้วเนี่ย เหลือหนึ่งตัว อ้าว นั่นไง เฮ้ยไปเติมเลือดก่อน กระสุน เติมเกราะกับเติมระเบิดเต็มหมดละ พร้อม ที่เดิมจุดเดิม เดี๋ยวตัดไปบอสเลยก็ได้ จะได้รู้ว่าปืนไฟเนี่ยสู้กับบอสแล้วเป็นยังไง <laughs> นี่ยืนคู่กับเปลวไฟในบ้าน นี่อย่างเจ๋งเลย เอาอะไรเหี้ย จิ๊บหายเหลือรอดกันอยู่สองคน ต้องทิ้งแคมป์อ่ะ แล้วออกมาเดินข้างนอกเลยอ่ะ คือมันมันเล่นแล้วมันตายกันแล้วมันก็ออกกันนะ ไม่อยู่ช่วยกันต่อ เหี้ย เราต้องเป็นรายต่อไปแน่ เกลียดไอ้ตัวเลื่อยมากเลย ถ้าเป็นไอ้ตัวใหญ่ตัวสูงเนี่ย มันเดินช้า มันไม่เป็นไร แต่ตัวเลื่อยเนี่ยแม่งวิ่งตันเรื่อยๆ ตายสิวะ ไอ้เชี่ยติดรถ ไอ้เชี่ยเพื่อน โอ้โห ตายหมดเลย ชิบหายแล้ว ต้องมีการปรับแผนหน่อยละ อ่า ไอ้ Flamethrower เนี่ย มันจะอยู่รอดไม่ได้ ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนคอยสนับสนับสนุนนะ อย่าลืมว่ามันเป็น damage ต่อเนื่อง มันก็เลยเป็น damage ที่เล็กน้อยมากๆ Flamethrower ตอนนี้ก็เหลือคนเดียวแล้ว เดี๋ยวจะไม่ใช้ Flamethrower แล้ว เพราะมันใช้สู้บอสคนเดียวไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปใช้ปืนเลเซอร์ แต่อย่างน้อยทุกคนก็คงได้ได้เห็นแล้วแหละว่าไอ้ปืน Flamethrower เนี่ยมันเป็นไง อ่า แต่แต่ตอนสู้บอสอะใช้ปืนเลเซอร์ยิงบอส <laughs> โหฆ่าครบหนึ่งพันตัวละ นอกนั้นแม่งออกหมดเลยนะครับ เรียบร้อย โอ้ยเฮียแม่งสู้คนเดียว มาเปลี่ยนแผน เปลี่ยนเป็น class Commando เลย damage เลือดเยอะ fire rate สูง โอเค อ่ะ เลือดเยอะขึ้น เอ้ย เดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อปืนเลย จัดมา ขาย Flamethrower ทิ้งแล้ว เลเซอร์กันเลย หึสู้คนเดียวไม่ได้ นี่ก็เป็น อ่ะ Tec ไนน์ เหมือนเดิม กูจะขายทิ้งทำไมวะเมื่อกี้เนี้ย เอ้ย เปลี่ยนเป็น Desert Eagle ดีกว่า มันแรงดี มา โอ้ไม่ได้เล่นปืนเลเซอร์นาน ตั้งแต่คลิปแรกเลยที่เคยทำอ่ะ กระสุนเป็นสีฟ้านะ แม่งโคตรเด่นเลย คนอื่นกระสุนแม่งเป็นสีเหลืองกัน โอ้โหเป็นดง นี่เนี่ย ไอ้พวกตัวใหญ่เนี่ยมันทำให้เสียเวลามากเลยแม่งวิ่งไล่ตามเรา เนี่ยปาระเบิดเล่นเลย ปืนเลเซอร์นะครับ damage ต้องสี่สิบแล้ว fire rate สูงด้วยนะ อัพมาโหอย่างแรง ไอตัวเลื่อยเนี่ยกูไม่กลัวแล้วเนี่ย ยืนตันยิงเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยเอา bug อันนี้ body block เอา เชี่ยแม่งเบื่อ ragdoll มากเลย ตายเลยวะ เออ เอาเพื่อนกูหายไปไหนหมดแล้ววะ ยังมีเยอะอยู่เลยแม่งตายไปแล้ว ผู้เล่นที่เล่นตายแล้วก็ออกนะครับแม่งไม่อยู่รอจนเกมจบเลย ยิงเข้าไป สู้ดิเหี้ยวิ่งหนีทำไมล่ะปืนมึงก็มี กระสุนหมดก็กด R reload <laughs> ง่าย ตายดิวะมึงทำอะไรของมึงเนี่ยลุกขึ้น เฮ้ย กลับมาสู้กันก่อนทำอะไรของมึง มันมันบั๊กเหรอหรืออะไรวะหรือมันจงใจเนี่ย อ่ะกูเคลียร์เคลียร์ตัวเลื่อยให้แล้วมึงออกมานะ อ่ะออกมาได้แล้วเออ ไอตัวนี้ก็ตันกูจริงๆเลย เหลือสิบสามตัว ตาย แม่งเหลือสองคนในเซิร์ฟเนี่ยรวมกูด้วยก็เป็นสาม เอตายหมด คิดถูกแล้วที่เอาปืนเลเซอร์มาแม่งถ้าเอาปืนไฟมานะกว่าแม่งจะสู้เสร็จได้ คนก็เริ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ย ไอตัวสาย melee มันเข้าไปในนั้นแม่งไปยืนตันเอา มันกล่าวว่าจะสู้ได้อะ ตายโอเค ยิงจากระยะไกลนะครับ เอา โดนแม่งทิ่มตาย ว่าอะไรเหี้ยแม่ง ไอ้มันไม่สนใจเราเลยวะมันไปไล่ตามเพื่อนข้างนอกกันเอา เรียบร้อยออกกันหมดแล้วครับในเซิร์ฟตอนนี้เหลือกูคนเดียว แม่งละสู้คนเดียวด้วยปืนเลเซอร์หวังว่าจะช่วยกูได้นะ ไปโอเคเหลือตัวเดียว เข้าไปแหยมมันเลยนี่นี่ ยิงถัง <laughs> โอ้สุดท้ายผมก็ต้องสู้บอสคนเดียวเนี่ยบอสไฟละ เชี่ยเอ้ยแม่งรอดแล้ววะ ปกติเวลาสู้บอสเนี่ยอ่าผมจะใช้เป็น เอ สิบสอง solo queue คนเดียวนะถ้าจะสู้บอสอ่ะจะใช้ เอ สิบสอง แต่ตอนเนี้ยใช้เลเซอร์ดีกว่าอุตส่าห์ซื้อมาแล้ว เงินมีประมาณ เกือบหมื่นอ่ะ ค่าไปพันสองกว่าตัวแล้วโหแน่นอนแหละอยู่คนเดียว แล้วด่านมันแคบๆไปไงเอาเฮ้ย เอ้าศพผู้เล่นยังอยู่อีกเหรอ นึกว่าจะหายไปตอนออก ไม่มีใครเข้ามาหน่อยเหรอไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวเนี่ย มาละ เอาเฮ้ย เล็งจากตรงนี้ได้เลยอ๋อโอเคมา สู้คนเดียวได้โอ้โหเหี้ยเลือดไหลเป็นน้ำเลย หืมแรงแรงจัดแรงจัด อัพมาดีนี่สแปมปาระเบิด solo queue บอสคนเดียวไอ้เหี้ยแม่ง เอาไอ้เหี้ยพวกมึงเพิ่งเข้ามาเหรอเหี้ยจะจบเกมวะเนี่ย เฮ้ย กระสุนปืนของบอสแม่งยิงจ่อกอกกูไปหมดเลยอะ ยิงแต่บอสนะครับไม่ยิงตัวอื่นเลยเกมได้จบไวๆแล้วแม่งวิ่งไล่ที่จริงมันพ่นไฟได้นะ มันสามารถพ่นไฟได้ถ้าจำไม่ผิดเคยสู้กับบอสอยู่ เรียบร้อยบอสตาย สู้คนเดียวแม่งโคตรง่ายเลยเฮีย โอ้ยแม่ง อ่ะ replay ใหม่ได้นะแต่อยากได้ด่านนี้มาก ก็แค่เข้ามาทดลอง map ใหม่เฉย เออมันก็ภาพมันสวยดีอ่ะแม่งอยากลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะ replay หนึ่งคนละ อันนี้ก็อืมเป็นด่านเก่าแล้วเอามาเล่น map นี้ map เดิม โอเคได้ทดสอบด่านใหม่แล้วสนุกดีแล้วก็ใช้ปืนเลเซอร์กับ flamethrower ไปปืนพ่นไฟกับ grenade launcher ลูกระเบิดเฮ้ย สองหนึ่งสองคลิปเนี่ยเล่นไปสามปืนเลยเออสนุกดีเหมือนกันเดี๋ยวไปลองตัวเกมอื่นบ้างดีกว่า อ่าแบบนี้ก็เก็บไว้ในในความทรงจำ มันก็เป็นเกมเก่าแล้วล่ะ